ภาพเลยนะคุณ ภาพอะไรก็ได้ภาพธรรมชาติภาพกระถางดอกไม้ภาพ กระบองเพชร มันส่องเนี่ย การ live stream ที่เปิดหน้าในแนวนอนถ้าเรา live stream เพื่อที่เก็บชั่วโมง จะได้เยอะที่สุดคือแนวนอน แนวนอนแล้วชั่วโมงจะคงที่มากเลย ได้เราได้วันละยี่สิบกว่าสามสิบกว่าแนวนอนนะยี่สิบกว่าสามสิบกว่า นะแต่ถ้าแนวตั้งเนี่ย ของพี่โอไลท์เนี่ย วันหนึ่งเราได้ประมาณ ถ้าแนวตั้งนี่ ถ้ามีคนดันสติ๊กเกอร์ให้ได้ตั้งแต่เช้ายัน เขาเรียกแปดแปดชั่วโมงเนี่ยเราได้วันหนึ่งวันร้อยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบชั่วโมง นี่แหละการดันสติ๊กเกอร์ก็มีผลนะการทำช่องอ่ะกับแล้วก็การคอมเมนต์น่ะ เออ มีคนเคยสอนไหมเขาลงทำคลิปสอนไหมมันสอนลงเป็นคลิปทำคลิปอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่า statement น่ะ statement ก็คือคอมเมนต์แล้วก็การดูเนี่ย มันหายหมดเลยหนึ่งอาทิตย์บ่มีคนเบิง เนี่ยยอดวิวเราเพิ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้ หลักสองแสนขึ้นแล้วแตะกอนในแสนกว่ามันลดฮวบเลยนะ ถึงไปหลักหมื่นเลยนะของเรานี่ไม่ไม่หลุดหรอกสองแสนแต่ละวัน real time นะแบบ real time นะเห็นไหม real time แบบว่าอยู่ ทุกคลิปเลยนะ อ่า real time ถ้าสองแสนกว่ามันจะได้อยู่วันละเหรียญกว่าถึง สี่เหรียญห้าเหรียญนี่ ประมาณนั้นแหละคุณโยม นี่แหละ เรารู้จากไหนทดลอง เหมือนกัน เวลาไหนเราลง short ตัวไหนวันไหนมันจะดัน มันก็ดันวันไหนมันไม่ดันมันก็ไม่ดัน เออถ้าไม่ดันลบทิ้ง แล้วลงเวลาตามที่เราเคยลง เหมือนเดิมมันจะดันเหมือนเดิม จริงๆถ้าคุณโยมเคยลงตอนไหนที่มันดันคลิปให้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนคุณโยมก็ลงตอนนั้นแหละ อันนี้บอกไว้ก่อนนะมันจะมีคนบอกเหมือนช่องอื่นหรือเปล่า ช่องเราเป็นช่องการศึกษา ช่องกิจกรรม เป็นช่องของความรู้ ถ้าเชื่อเราก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะก็เลื่อนเลื่อนผ่าน เข้าหูขวาออกหูซ้ายเข้าหูซ้ายออกหูขวาก็ได้ก็ต้องไม่ต้องเชื่อก็ได้เลย ก็แค่นั้นแหละไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะอันนี้คือประสบการณ์ที่เรานำมาฝากนำมาให้เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ โดยที่ประสบการณ์เราทำ YouTube มาล้วนเลยพศสองพันสิบเจ็ด นี่คือการที่เริ่มต้นทำ YouTube จริงเลยนะ นะ แล้วหลังจากที่ยังไม่ได้สองพันสิบเจ็ดเนี่ยคือเป็นโยมอยู่เนี่ยโอ้โหแว้นนี่ไปทุกบ้าน แว้นนี่ไปทุกบ้าน ตีหนึ่งตีสองยังไม่ยอมนั่นเลยหยุดพักผ่อนเลย จริงๆคุณโยม เปิดเครื่องให้ตั้งแต่เช้า เสียบแบตไปให้เขานี่ ตั้งแต่เช้า ยันสว่าง โยมไม่เชื่อก็ช่าง นะ เราเสียบแบตไว้เวลาเรา live stream เราเสียบเสียบแบตไว้เลย เราใช้อะไรเสียบแบตชาร์จตอนนี้เครื่องเครื่องก็ยังไม่พังนะตอนนี้ อึดจริงๆนี่ ยังอยู่เลยตัวเนี้ยนี่แหละ อ่านี่ ยังอยู่เลย Samsung Galaxy เอ สิบ นี่กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่สองพันสิบเจ็ด เออ Android เก้านี่แหละ ยังอยู่นะ แล้ว live stream เนี่ยทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยกลางวันก็จะประมาณสักสองชั่วโมง เออกลางคืนก็ไล่ไปเลยแปดชั่วโมง ถึงสิบชั่วโมงอย่าเกินสิบเอ็ดก็แล้วกัน ก็ไม่คิดให้ เพราะอะไรเรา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 ใช้ประสบการณ์ของเราเองว่ามันเขาคิดให้ยังไงเขาทำให้เรายังไง เจริญสุขเจริญพรจ้าโยมป้าบัวบุษบง เขาคิดให้เรายังไงเขาทำให้เรายังไงคือเราใช้ประสบการณ์แล้วก็เราจดจำไงเราบอกยังไงพระอาจารย์ ตั้งแต่บวชมาเนี่ย ความจำ ดีดี จ้าขอบคุณมากจ้า แต่ก่อนเนี่ย เพราะว่าสุรา ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ ฝิ่น กัญชาผ่านมาหมดนะคุณโยม นั่นแหละ ทำไมทำลายสมอง เออ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ดีนะ บอกแค่นี้แหละประสบการณ์ชีวิตของเรานั้นรู้มาหมดแล้ว นะเพราะว่าส่วนใหญ่เราเราอยากรู้อยากลองทดลองไง ทดลองด้วยตัวเองจริงๆมันไม่ได้ผิดหรอกแค่ผิวเผินผ่านเผินนี่เลย นะนั่นแหละ จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจจะทำอะไรมันอยู่ที่ใจเหมือนกับวันนี้แหละมันอยู่ที่ใจจริงๆ